สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่องของคุณลุงไวครับ หลังจากที่ สองสาม คลิปที่ผ่านมาลุงไวได้นำเสนอข่าวคราวการแข่งขันมอเตอร์ไซค์อาชีพของหวังอี้ป๋อนะฮะดารานักแสดงหนุ่มชื่อดังชาวจีนนะครับ ซึ่งล้มในการแข่งขันนะครับ เนื่องจากว่าถูกชนนะครับ หลายคนก็สงสัยว่าเอ๊ะเป็นการตั้งใจชนหรือไม่นะฮะทั้งทั้งที่หวังอี้ป๋อนี่นำมาเกือบจะถึงเส้นชัยอยู่แล้วนะครับล่าสุดมาติดตามข่าวคราวนะฮะถึงแม้ว่าทางต้นสังกัดของหวังอี้ป๋อนะครับจะยื่นเรื่องอุทธรณ์ต่อคณะกรรมการจัดการแข่งขันนะฮะว่าเอ๊ะการที่หวังอี้ป๋อล้มเนี่ยถูกชนล้มเนี่ยนะครับมีอะไรที่อยู่เบื้องลึกหรือเปล่านะครับแต่อย่างไรก็ตามคณะกรรมการจัดการแข่งขันก็แจ้งผลการตัดสินอย่างเป็นทางการนะครับโดยรายงานของสมาคมกีฬารถยนต์และรถจักรยานยนต์จูไห่เป็นผู้ตัดสินชี้ขาดนะฮะการแข่งขันรายการจูไห่ สองพันยี่สิบ ในกลุ่ม เอ นะครับที่มีการชนกันระหว่างผู้แข่งขันเบอร์ แปดสิบห้า หวังอี้ป๋อและเบอร์ สิบแปด โดยสมาคมกีฬารถยนต์และรถจักรยานยนต์เมืองจูไห่ตัดสินว่าเหตุที่เกิดขึ้นดังกล่าวถือว่าเป็นอุบัติเหตุจากการแข่งขันนะครับและผลการแข่งขันยังคงเป็นตามเดิมนะครับก็ยืนยันผลตามเดิมนะฮะมองว่าเป็นอุบัติเหตุนะครับซึ่งคลิปการชนกันของหวังอี้ป๋อเนี่ยโอ้โหมีคนดูถึง ยี่สิบ กว่าล้านวิวฮะ ยี่สิบสองจุดหนึ่ง ล้านวิวนะฮะล่าสุดนะครับน่าจะเลยไปแล้วนะครับอ่ะอันนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับหวังอี้ป๋อแฟนๆของหวังอี้ป๋อก็คอยเป็นกำลังใจให้หวังอี้ป๋อต่อไปในการคว้าแชมป์ให้ได้ในการแข่งขันสนามหน้านะครับท่านผู้ฟังมีความคิดเห็นต่อข่าวนี้อย่างไรมาแสดงความคิดเห็นกันได้แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับลุงไวด้วยนะครับสวัสดีครับ